โอเคผมต้องขอกราบสวัสดีทุกคนที่เข้ามารับชมไม่ว่าจะเป็นคนไทยหรือว่ามนุษย์แต่ละทุกท่านนะครับวันนี้ผมภูมิจากเพจ AraFamily กันเช่นเคยนะครับก็สำหรับวันนี้เนี่ยเราอยู่ในเกม Black Clover M จากเซิร์ฟเวอร์ Garena เหมือนเดิมสำหรับวันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาดู buff ในส่วนตัวของที่เป็น buff ของวันคริสต์มาสอ่าถ้าเป็นวันที่ สามสิบเนี่ยธันวาคมเนี่ยมันจะเป็นในส่วนของ buff ลดอัตราการใช้พลังงานลงครึ่งหนึ่งหรือว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ และก็ในวันที่ สามสิบเอ็ด แล้วก็วันที่หนึ่งเนี่ยมันจะมี buff ที่แตกต่างกันด้วย แล้วก็ระยะเวลาเนี่ยมันอยู่นานเท่าไหร่ แล้วก็ตัวของพลังงานเนี่ยจะเอาไปใช้อะไรคุ้มที่สุดเนี่ยเดี๋ยวคลิปนี้มีคำตอบให้นะครับก่อนที่เราจะไปดูแล้วกันเผื่อใครหาในส่วนของร้านเติมเกมสะดวกปลอดภัยรวดเร็วทันใจไร้ refund ผมขอแนะนำ Maru Shop เลยเพราะร้านเขาเนี่ยจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายแล้วก็เปิดทำการมาแล้วกว่า สาม ปี แล้วก็ร้านเขารับเติมทั้ง Black Clover M Free Fire อาร์ วี และรวมไปถึง Roblox ด้วยเผื่อใครอยากเติมผมทิ้งลิงก์ไว้ในด้านล่างคลิปแล้วนะครับแล้วก็เผื่อใครหาในส่วนของกลุ่ม Black Clover M อันนี้คือกลุ่มที่ผมสร้างขึ้นมาเองชื่อว่า Black Clover M ซื้อขายและเปลี่ยน by AraFamily สำหรับใครที่อยากเข้ามาจอยสามารถเข้ามาจอยที่กลุ่มได้เลยกันครับโอเคมา อันดับแรกนะครับถ้าเราอยากรู้ว่า buff อะไรเนี่ยยังอยู่ใน ไอ ดี ของเราเนี่ยให้ไปดูที่มุมซ้ายบนครับสังเกตครับมันจะมีตรงนี้กดเข้ามาครับปัจจุบันเนี่ยนะครับสังเกตมันจะมีลดพลังงานเนี่ยนะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ระยะเวลาเหลืออีกประมาณ สิบ ชั่วโมง ซึ่งต้องบอกก่อนว่า buff ตัวนี้เนี่ยจะหมดเวลาเที่ยงคืนของวันที่ สามสิบ ประมาณนี้ถ้าจำไม่ผิดนะหลักๆเนี่ยคือมันจะแบบว่าวนเวียนไปประมาณนี้ไม่ใช่ ไม่ เอ่อใช่ป่าวะเออประมาณเที่ยงคืนเนี่ยประมาณเที่ยงคืนเนี่ยมันจะหมดประมาณเที่ยงคืนพอดีแล้วก็วันนี้เนี่ยมันจะเป็น buff ลดพลังงานถูกไหมถ้าเราอยากรู้ว่า buff อื่นๆเนี่ย เป็น buff อะไรกดไปที่โทรโข่งครับ แล้วก็กดไปที่เหตุการณ์ สังเกตครับเขาจะมีเขียนบอกเลยว่าวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคมเนี่ย login เราจะได้ตั๋วกาชาหนึ่งใบบวกพลังงานสามร้อยใช่ไหมครับแล้วก็บวก roster เนี่ยอีกสิบตัวมาประมาณนี้แล้วก็ buff ที่เราได้เนี่ยคือลดพลังงานในการใช้ลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จากอะไรบ้างลาดตระเวนนะสายสัมพันธ์ท้าทายทั่วไปนะครับท้าทายจำกัดและก็ quest รองประมาณนี้เนาะแล้วก็วันที่ สามสิบเอ็ดเนี่ยก็จะได้เหมือนกันเลยก็คือตั๋วกาชาหนึ่งใบพลังงานสามร้อยแล้วก็ roster เนี่ยอีกสิบชิ้นแต่ว่า buff เนี่ยจะเปลี่ยนเป็นการต่อสู้เนี่ยจะได้ อี เอ็กซ์ พี เพิ่มขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งส่วนตัวคิดว่าไม่ค่อยดีเอา buff ลดพลังงานเนี่ยดีกว่านะประมาณนี้แล้วก็วันที่หนึ่งมกราคมเนี่ยเหมือนกันครับก็คือตั๋วกาชาหนึ่งใบสามร้อยพลังงาน roster เนี่ยสิบตัวแล้วก็ buff เนี่ยจะเป็นตัวของ use ที่ได้รับเพิ่มขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือเงินเนี่ยเพิ่มขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ และสายสัมพันธ์ที่ได้รับเพิ่มขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นเนี่ยไอตัวเงินที่ได้มาตัวเนี้ยคือเพิ่มอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สายสัมพันธ์เนี่ยคือไอตัวรูปหัวใจนะครับรูปหัวใจเนี่ยจะได้เพิ่มขึ้นมาอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นเนี่ยการฟาร์มหัวใจตอนวันที่หนึ่งมกราคมเนี่ยค่อนข้างเป็นอะไรที่ค่อนข้างดีเพราะว่าถ้าใครมี buff บวกตัวของ เติมตัวของแบบบัตรรายเดือนที่มันบวกสายสัมพันธ์อีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อ่ะอ่าแล้วก็กินอาหารที่บวกอีก สิบเปอร์เซ็นต์ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อย่างเงี้ยน่าจะแบบดันแป๊บเดียวแน่นอนนะครับหลักๆคือจะประมาณนี้แล้วก็การใช้พลังงานที่คุ้มค่าเนี่ยในวันเนี้ย อะไรคุ้มสุดเนี่ยส่วนตัวเนี่ยคิดว่าเอาตรงๆนะครับปัจจุบันเนี่ย ถ้าเป็นไปได้เนี่ยการลง dungeon เนี่ยมีคนรีวิวแล้วว่าลงคูณสามเนี่ยหนึ่งร้อยห้าสิบครั้งเนี่ยบางคนดวงซวยเนี่ยได้ อี เอ็กซ์ ไอ ได้อุปกรณ์ระดับ แอล อาร์ เนี่ยสี่ชิ้นเอง เพราะฉะนั้นเนี่ยส่วนตัวคิดว่า drop อันที่มันค่อนข้างชัวร์ๆไปเลยเนี่ย อี เอ็กซ์ พี แล้วก็ตัวของถ้ำน้ำแข็งเนี่ยที่เอาไว้ปลดล็อกตัวของแบบว่า passive เนี่ยอ่าหรือว่าตัวของ rune ของเราเนี่ยอันเนี้ยค่อนข้างคุ้มซึ่งหลายๆคนรีวิวว่าลงระดับเก้าเนี่ยค่อนข้างคุ้มสุดเพราะว่าได้ทั้งสีทองแล้วก็ได้ทั้งสีเขียวเนี่ยพอๆกันด้วยอะไรประมาณนั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยส่วนตัวเนี่ยเมื่อวานผมลงประมาณอ่าเก้าร้อยกว่าพลังงานนะแบบคูณสามเนี่ยนะครับประมาณสี่สิบเจ็ดครั้งลงตัวนี้นะผมลงเนี่ยเยอะมากๆเพราะว่าผมต้องการมาปลดล็อก passive ตัวละครเพราะว่าการปลดล็อกไอตัวพรสวรรค์เนี่ยมันจะทำให้เราแบบว่าสามารถปลุกพลังได้แล้วมันมี quest ของมันครับถ้าเราปลุกพลังจนครบหกอันใช่ไหมตรงนี้นะ เนี่ยปลดครบหกอันเนี่ยเราจะปลดล็อกตรงกลางได้เห็นไหมทลายเนี่ยผมสามารถใส่ตัวเนี้ยเข้าไปได้อีกอ่าประมาณเนี้ยนะครับแล้วคราวนี้เนี่ยมันจะปลดล็อกตัวของ quest ด้วยอ่ามันจะมี quest รุ่นพี่แม็กนาเนี่ยที่ต้องทำให้เราเนี่ยไปปลดล็อกตัวนี้เนี่ยนะครับเห็นไหมอ่าปลดล็อกพรสวรรค์เนี่ยนะสามครั้งเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องทลายตัวของคริสตัลตรงกลางเนี่ยเราจะอัพแบบตัวนั้นเพียวๆหรือว่าอัพตัวละครอื่นก็ได้อย่างเช่นผมอัพจูเลียสไปแล้วใช่ไหมครับเทคนิคนะผมอัพจูเลียสไปแล้วเนี่ยผมไม่จำเป็นต้องไปอัพสีเขียวกับสีฟ้าต่ออีกนะผมไปอัพโนเอลด้วยก็ได้อ่าผมไปอัพโนเอลเนี่ยปลดล็อกตรงนี้เพิ่มขึ้นก็ได้เหมือนกันอ่าปลดล็อกตัวนี้แล้วก็ไปปลดล็อกตัวอื่นที่เป็นสีแดงเนี่ยด้วยก็ได้หลักๆคือจะประมาณนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยส่วนตัวคิดว่าเอาอะไรที่มันได้ชัวร์ๆเนี่ยคุ้มค่ากว่าการฟาร์มตัวของอุปกรณ์หลักๆปัจจุบันผมต้องฟาร์ม อี เอ็กซ์ พี ต้องฟาร์มตัวของปลดล็อกตัวของพรสวรรค์เนี่ยหรือว่า passive ตัวเนี้ยด้วยเพราะฉะนั้นส่วนตัวผมจะเลยลงตัวของถ้ำน้ำแข็งแล้วก็ อี เอ็กซ์ พี เนี่ยเป็นหลักเลยประมาณนี้แล้วก็ปัจจุบันเนี่ยค่อนข้างคุ้มสุดเลยสำหรับใครที่แบบว่าดอง อี เอ็กซ์ พี มาไอ้ดองตัวของพลังงานมาอย่างเช่นผมเนี่ยดองมาประมาณ หนึ่งพันหกร้อย ใช่ไหมแล้วก็ยังมีตัวนี้อีกนะอ่ายังมีตัวนี้อีกอันละห้าสิบเนี่ยผมมีเก้าอันเนี่ยอ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยผมจะใส่วันนี้ให้มันสุดไปเลยแล้วก็ฟาร์มพวกแบบว่า อี เอ็กซ์ พี แล้วก็ฟาร์มที่แบบปลดล็อกพรสวรรค์เนี่ยเอามาใส่ตัวละครด้วยส่วนตัวคิดว่าทำแบบเนี้ยน่าจะค่อนข้างคุ้มค่ามากที่สุดแล้วหลักๆก็คือจะประมาณนี้แล้วกันสำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe และก็กดแชร์ด้วยกันเจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ผมต้องขอจบแต่เพียงเท่านี้กันครับสวัสดีครับ